เอาไปทำไม
เราเราที่ไหนรูปก่อนนะ
จ้า
หายแล้ว
วันนี้พาอัญญามาเดินเล่นสวนสาธารณะนะคะ สวนสมเด็จย่าที่สว่างแดนดิน ไป
บอกเขาไป
ไป หนูจะถ่ายรูปเหรอ
อย่าลองจิกนะ
ไม่ตกค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เออ เดินไปเลย <laughs> นางกลัวตก
อย่าลงไป
ก็จะเป็นตะแกรงนะคะ มีปลา อุ้ยปลา หนูเห็นปลานี่ไง
ไหน มามาดูปลา นี่ไงปลา
โอ้ปลาเยอะจังเลยค่ะ โอ้ปลาเยอะเห็นไหมนะ
เยอะไหม
จะให้อาหารปลา
ขาปลาเยอะนะคะ
ให้อาหารปลาเหรอ ที่ไหนขายอ่ะ
ถือดีนะคะแล้วจับดีๆจับนี่ด้วย
ตรงไหนเขาขายอาหารปลา
เอานี่ใส่ใส่นี่ด้วย โอ้โหมีไหมอ่ะ
ไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ระวังดูนะป้า
เดี๋ยวเราเข้าไป
แถวนี้ไม่มีร้านค้ามันเป็นสวน
เฮ้ย ป้าอย่ามึงตกนะ
เดี๋ยวดีๆสิ
เราเกิดเยอะ ปลา
โอ้ยปลาปลาตะเพียน
แล้วถ่ายรูปให้ป้าไม่เซ่มาเซ่ไป
ไปถ่ายรูปให้ปลาด้วยไป
ทำไมล่ะไม่เป็นไรค่ะเดินมาดีๆวิ่งมาเลยวิ่งมา หาป้าเดินเดินไปเดินเดิน
<laughs> กลัวตกน้ำ <laughs> ไปเดินไปเดินไป
เดินเร็วค่ะเดินเร็วเดินเดินเดิน
อะไรอยู่นี่นะ
ฮะ ไหน ไปถ่ายรูปให้ป้าด้วยสิ หนูถือกล้องอ่ะ
แม่ไปแม่มันลอยให้ด้วย
ขา
มันลอย
ไหนอะไรลอย
เนี่ย
อ๋อ ไป ไหนหันมาสิ
แม่มันลอยให้ด้วย
ไป
แม่อย่าบังตกนะ
อ่าระวังตกค่ะ ระวังตก
แม่ ขอไม่ให้ลายลายนะ เขากด
ไป ข้ามฝั่งได้แล้ว ไป
น่าเก่งจัง
ใช่ไหม
ใช่ยาเก่ง มันสนามได้
มาถ่ายรูปให้แม่สิ มาถ่ายรูปให้แม่สิถ่ายรูปให้แม่
อ่ะถ่ายรูป
มาถ่ายรูปให้แม่สิ
เอ๊ะ
ฮะ <laughs> อ๋อหนูถ่ายรูปแล้วเห
ถ่ายยัง
ใช่แล้ว
รอ <laughs>
ป้า มันมีทิ้งขยะ
เออ
ใช่ขยะใครไม่ทิ้งอ่ะไหนไปไหนพาหนู หนูพาไปเที่ยวไหนล่ะ แถวนี้เขาเรียกอะไรอ่ะสวนสวนวิ่ง ใช่ไหม
ตรงไหน
เนี่ย
ช่วงวิวธรรมดา
เขาเรียกว่าเป็นสวนที่เขาใช้ไว้วิ่งตอนเย็นน่ะสวนพักผ่อน
เดี๋ยวพี่ใส่นุ่งนะ หายละ ป้า ป้าตามยานะ ป้าที่ที่เสียเสียไม่เล่นน้ำนะ
สวยไหมสวยไหม
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอไปดูปลาก่อนนะ
ไปดูอะไรนะ
ดูปลา
ปลาที่ไหน
ปลาปลายังไกลๆอ่ะ
ตรงไหนนะ
ตรงตรงตรงนู้น
อ่ะค่ะค่ะอ่ะค่อยๆลง ไหนตรงไหนพาไปด้วย อุ้ย <laughs> แม่เดินตก <laughs> ไหน
เห็นไหม
ไหนมีปลาด้วยเหรอ
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปยักษ์นะ
อ่ะถ่ายรูปอะไร
ปลา
อ๋อถ่ายรูปอะไรไหนถ่ายที่
ถ่าย ถ่ายรูปปลาหนู
อ่ะไหนไหนปลาล่ะอ่ะถ่าย ถ่ายอ่ะถ่ายถ่าย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
พี่ดูดูดูช่องช่องปลานะ
ไหน
ช่องช่องปลาเหมือนเดิมปลา
เหรอคะ
นี่ช่องช่องช่องปลา
ไหนช่องปลา
ช่อง นี่ช่องปลาอยู่นี่
ใช่ไหม
ใช่ช่องปลา
อืม
อันนี้อันนี้ช่องปลาใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ใช่
เออแล้วช่องอัญญาอยู่ไหน
นี่ช่องอะไรก็อยู่ตรงนี้ นี่ไง
<laughs> เราจะไปเที่ยวไหนต่อ
อัญญาจะไปดูปลา ปลาเชเล่นะจังนู้
ไหน
น อ้าว ที่มืดมาจากไหนอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
หรอฝนจะตกเปล่า
ไม่จบ
หืมฝนจะตกไหม
จบ
ไป
ไม่ใช่ปาน
ฮะ
จะหา
ไปเราไปเดินสะพานกลับกันทีเนี้ย
ก็
เราไปเดินโน่นข้างนอกนู่น ไปที่ออกกำลังกายนู่นน่ะเครื่องออกกำลังกายเขาเก็บไปหมดแล้วว่ามันพัง
ใช่
ไป
อ่ะ
ไปเดินค่ะ
เดี๋ยว รอรอรอพี่ชาชาพายก่อน
ค่ะ ไป
ทำจ้ะ พี่เนี่ยจะใส่ชุดเขียวก็มามาเล่นที่เดิมวันนี้
ใช่ไหม
ใช่
เอาป้าไปไหนแล้ว
ไปดูสิ
ดูอะไร
ดู
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องหาแล้วกันนะ
ไปไหน
ไปดูตรงนู้น
ไปดูตรงไหนอ่ะ มีอะไร <laughs> มีอะไรล่ะไหน ระวังตกน้ำนะ ปลาเยอะไหมล่ะ โอ้ อันนี้น้ำขึ้นมาเยอะเลย
แม่เดี๋ยวมาจากไหนอ่ะ
น้ำก็ไอ้นี่ไง น้ำมาจากไอ้นี่ด้วย น้ำฝนด้วยอ่ะนั่นไงปลาปลาปลาโอ้ยมีปลาปลาใกล้ๆเลย เห็นไหม
ไหน
นั่นน่ะ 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 เห็นปลาไหมอ่ะ เห็นปลาไหมคะนั่นน่ะ นั่นน่ะ
นั่นน่ะ
ใช่
เห็นไหม
น้ำนี้มาจากที่ดูดออกจากท่อระบายน้ำด้วยเขาจะมีท่อดูดอยู่ตรงโน้นนะคะ เห็นไหม ตรงนั้นท่อดูดแล้วเขาก็ ที่น้ำระบายไม่ทันเขาก็ดูดมาลงตรงนี้ อ่านอะไรคะ ดูดูดูเขาจะไปไหน นั่น เห็นไหมปลาโดด ปลาโดด เห็นปลาไหมล่ะ <laughs>
ไหนถ่ายรูปกับเขาใช่ไหม
เขาชอบถ่ายรูป ดีใจได้กล้องถ่ายรูป
เราไปถ่ายรูปปูปลา
ไป
ป้าจะพาไปหาอาหารให้ปลา
ไป ไปหาอาหารมาให้ปลาดิ ไปไหนแล้วน่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปเลยค่ะเดินไปเลย เดินไปเลยนะคะ
กลัวไหมล่ะ
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัว
ไหม
อืม
เราไม่เห็น
<laughs> ตอนนี้เดินกลับแล้้ว
ป้ามาถึงแล ว
เดี๋ยวไปดูอาหารปลาก่อน
เดี๋ยวที่
ไปค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปดูอาหารปลาก่อน
ใช่
ป้ามานั่งเร็ว
ฮะนั่งทำอะไรนะ
ป้ามานั่ง
หนูนั่งทำนั่งทำอะไร
อยากจะนั่งดูบา
หนูนั่งทำอะไร
นั่งดูบา
นั่งดูปลา ระวังตกนะลูกระวังตกอย่าไปใกล้ ไป ไปดูทางป้าหน่อยไป
ป้า ไหน
<laughs> มา อ่ะ เราไปหาอาหารปลาแล้วไม่มี ไม่มีที่ไหนขายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เราจะไปเที่ยวไหนดีเนาะ
ไม่มีเลย เดี๋ยววันหลังเราค่อยหาซื้อมาด้วยเนาะ เราค่อยซื้อมาด้วยเพราะตอนเย็นเขาก็จะเปิดน้ำพุ เราจะมีตรงนี้ตรงโน้นไงนู่นน่ะลอยอยู่นู่นน่ะเห็นไหม
ไหน
เขาจะเปิดน้ำพุด้วย
ไหน
เดี๋ยววันนี้เราก็กลับกันก่อนนะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหม บายบาย บายบาย <laughs> มาออกมา
จะ